สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับแม่น้องพิมพ์สวัสดีครับ
แม่น้องพิม สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นจังไดเนาะครับงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ของไอ้น้องพิมกับพ่อน้องพิมเขาจ้ะ
อ๋อ
งวดงวดก่อนบ่ได้บ่บ่ได้ฝันอีหยังแต่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้ว
อ๋อฝันแล้วเนาะ
จ้าฝันแล้ว
เลขของพ่อน้องพิมพ์นี่เขาเขายังก่อครับ
เขาศูนย์หาเก้าจ้ะ
อ๋อ
ซ่องต้นขาม
ส่วนของน้องพิมพ์
ไอ้ของน้องนี่สิเป็นเลขทูบ แปดศูนย์เจ็ดค่ะแล้วก็เลขน้องบ้อกอะเจ็ดห้าศูนย์
โอ ครับผม
ของน้อง
ว่านี่ก็ฝันแหละมันว่าแม่
ฝันเหรอจ้ะ
โอ้
ฝันหัวแตกไหมจ้ะพ่อน้องพิมพ์ซับหัว
โอ
เอา
<laughs> ในความฝันน่ะ
้
แม่นหัวหัวแตกเลยแหละมือ
หัวแตกได้เลือดกระซีหันตัวเนาะ
งวดนี่
หัวก็จะเป็นห่าบ่เลย
บ่แล้วจะใส่อายุแม่น้องพิมพ์แล้วก็พ่อน้องพิมพ์ไปแล้วเจ้าอายุเลย
เออ
ฝันฝันว่าพ่อน้องพิมพ์ตีหัวแตกว่าติครับ
แม่นจะอันมือคืออนุฝันว่าไอ้ ไปนั่งอยู่ไสนี่แหละพ่อน้องพิมพ์เลี้ยวหาหนูหนูก็เลี้ยวเห็นเพิ่นอยู่ดอกว่าเพิ่นเลี้ยวหาผู้ใดอยู่สั่น เพิ่นเพิ่นจะแนมหาแม่น้องพิมพ์นะแต่ว่าเพิ่นเลี้ยวบ่เห็น
ครับ
บัดนี้เพิ่นมองมาเพิ่นเห็นแม่แม่น้องพิมพ์นั่งกับผู้ใดนี่แหละในความฝันน่ะเลี้ยวมาเพิ่นเห็นเพิ่นเสียงตาเบิ่งศูนย์ยางวือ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 เข้ามาเลย ยางเข้ามามันมีแมวน้อยตัวหนึง แมวตัวน้อยๆน่ะเอาขาก้าวเข้าไปเหยียบ
ครับ
แมวตัวนั้นตายแมวน้อยตัวนั้น บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าเอาไปเหยียบแมวให้หยังเป็นหยังคือไปเหยียบมันว่าซั่น เพิ่นกัดแขวขวดขวดใส่เพิ่นบ่ฟังหยังเลยเพิ่นยางอวยหลังไป ยางหันไปเห็นแต่ไปหยิบมีด
อืม
หยิบมีดมาดวงหนึงวานสิเฮ็ดอีหยังก็หนูก็นั่งเซ้ยตลอดยางวือวือเข้ามาก็มาซับหัวหนูแตกเลย
เอาเพิ่นเพิ่นศูนย์มาเหยียบแมวตายอะนะ
บ่จ้าศูนย์ว่าแม่น้องพิมพ์ไปนั่งกับผู้ใดนี่แหละกับผู้ชายว่าซั่นในความฝันน่ะ
โอ้ เอาแม่น้องพิมพ์ก็ว่าสวนโลด
<laughs>
<laughs> ว่าได้สวนบ่ครับในฝันน่ะ
ฝันบ่จะลุกขึ้นมากับศูนย์อยู่แล้ว
โอ้ยลุกขึ้นมาในฝันบ่ได้สวนลุกขึ้นมากับสวนโลดแล้วมันผมสวนโลดแล้วเนาะ
ลุกขึ้นมามานั่งท่อนความฝันเจ้าของบ้าเดี๋ยวคือกล้าซับหัวก็มาถามนี่อีหยังฝันบ่
เออ เออ
อืม
ฝันให้แล้วฝันว่าอันเอามีดมาซับหัวกันนั่นดอกโอ้ฝันเถาไปเลยว่ะ
อืม
<laughs> วันนึงเพิ่นข้างฝันแต่อยากหัวอยู่ ฝันก็ดูคิดว่ามัน สิเข้าอายุแม่น้องพิมพ์กับพ่อน้องพิมพ์
อ๋อครับ
เพราะว่ารอบนั้นพ่อน้องพิมพ์ฝันว่าปูปูเฒ่าเอา ไม้กันเท้าอะฟาดหัวเพิ่นแตกเขาอายุเพิ่นสามสิบห้าด้วยนะตอนนั้นนะ
โอ้ครับผม
รอบนี้ฝันรอบนี้หนูเป็นคนฝันหนูฝันว่าพ่อน้องพิมพ์นี่เอามีดซับหัวแตกเลย
ครับ ถ้าโดยปกติถ้าฝันลักษณะจังซี่นี่ก็มักสิเข้าอายุมันบ่ครับ
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อเป็นจังสั้น แต่ว่า
ฝันบ่ยาวดอกจ้าฝันสั้นๆ
ครับ แต่ว่า จากความฝันนี่ก็สิสิบ่ตีเป็นตัวเลขบ่ครับสิสิเอาอายุเลยบ่
เอาอายุกับ ไอ้ วันเกิด เพราะว่าเดือนนี้นี่สิเป็นวันเกิดของแม่น้องพิมพ์กับน้องพิมพ์
อืม
เป็นเลขอายุกับวันเกิดเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าวันที่สิบห้าสิบห้ากับสิบแปดนี่น้องพิมพ์กับแม่น้องพิมพ์นี่ ก็สิ ครบไป สามสามสิบเก้าปีน้องพิมพ์ก็สิห้าขวบ
อืม
สามสิบแปดแม่น้องพิมพ์สามแปดย่างสามเก้า
สามแปดสามเก้าเลยแล้วสนะ
จ้า
มันเป็นไปได้บ่
สามแปดสามเก้า
เออ
ห้าหนึ่งห้าขวบ
ห้านี่ห้าขวบ
ก็เป็นห้าหนึ่งบ่
ห้าสามแปดแล้ว
อืม
เออ
บ่จ้าน้องพิมพ์นี่สิ
เล็กน้อยกันหนึ่ง
สิบแปดน้องสิตีเป็นวันเกิดของเพิ่น
อืม
อืม
สิบแปดแม่น้องพิมพ์สิบห้า
โอ้
โอ้ รวมเป็น
เขียนลงมา
เอาตัวเลขที่เกี่ยวกับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ผู้ถือฟาดหัวเนาะครับบ่เอาตัวเลขเกี่ยวกับผู้ฟาดเนาะ
จ้า เอาเอาจ้าแล้วก็พ่อน้องพิมพ์นี่ก็สามสิบห้าจ้า
อืม
อืม
มันมันสิบ่มาเข้าแม่น้องพี่หมอเนาะแม่น้องพี่ถือถือฟาดหัวไหม แปลว่าถือเลยนี่ถือฟาดหัว
อืม กับว่า
จ้า
นี่
เนี่ยแหละกับว่าเนี่ยกันไว้กันไว้
กันไว้บ่เนี่ยจ้าเพราะว่า พ่อน้องพิมพ์ก็ก็ฝันเกี่ยวกันคือกันฝันว่าอันแม่น้องพิมพ์นี่ก็ไปน้ำผู้บ่าวว่าสันรอบนั่นกันคือกันเด้
ครับ
อืม
แลนรองเท้าจนเหี่ยวนะ
อืม
แก้แค้นกันในความฝันไปจ้ะ
เพราะมันฝันจนเสลือดผมบอกอย่าไปฝัน
โอ้ยจนเพิ่นห้องหมดแล้วจ้ะพ่อน้องพิมพ์มันฝันขันเพิ่นฝันเพิ่นฝันแห้งเลยจ้ะ
โอ้
ครับ
เพิ่นฝันจนห้องจนลั่น ว่านั่นก็ ที่ว่าศูนย์เจ็ดผู้เฒ่าเงินใส่มือให้เจ็ดสิบบาทห้องจนทั้งรถไฟมาจากตอนที่กลับมาทางเทพ
อืมครับ
ห้องบักแห้งเลยล่ะ
มานี่
เหยียบมือเพิ่นเอาเงินใส่ใส่มือให้แล้วก็เหยียบมือเพิ่นก็เลยห้อง
ครับ มานี่ตอนที่ถือฟาดหัวนี่ มีดเนาะมีดมันบ่ครับมีด
แม่นค่ะ
มีมีเลือดออกบ่ครับเห็นเลือดบ่ ในความฝัน
มันก็รู้แต่ว่ามันแตกอะหัวแตกเจ็บมันก็เลยกำพอดีพ่อน้องพิมพ์ก็เลยปลุก ห้อง
โอ้
เจ็บในความฝันอ่ะศูนย์แล้วก็ห้องก็เลยมือกำหัวว่าโอ้แตกแล้ว จับมันเป็นสีอุ่นมาสั่นในความฝันอ่ะแต่ว่าพอดีพ่อน้องพิมพ์ก็เลยปลุกก่อน
ครับ
อืม
ที่นั้นก็ว่าแตกละ
อืม
คันเว้าจังสี่ก็อาจสิบ่เห็นภาพให้พ่อน้องพี่มาเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งได้บ่ครับผม
<laughs> โอ้แม่นแล้วโมแม่น
แม่น้องพิมพ์แก้แค้นขึ้นแล้วจ้ะ
โมแม่นน้องสิยัวคน
เออ
ดีไป
เออ
ไอ้ในความฝันแม่น้องพิมพ์สุดแล้วจ้ะแต่มีแต่แม่น้องพิมพ์ได้สิแก้แค้นขึ้น
มันมันจะคือเห็นหัวบาทเนาะ
แสดงสดพร้อม
นะสิแก้แค้นขึ้นล่ะ
เออ
ซื้อกระสุนพอแห้งแล้ว
จ้าแม่จะลุกขึ้นมาหนูก็ศูนย์ศูนย์หึบหึบอยู่
ครับ
อืม
บอกก่อนที่ถามว่าเห็นเลือดถึงบ่เห็นนั่นตามที่ผู้เฒ่าโบราณผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าครับ ให้แม่นเห็นเลือดนี่มันสิจังเลยเด้แฮงสิแม่นครับครับ
แต่ว่าในความฝันน่ะว่าแตกแล้วหัวน่ะ
ครับ
แตกแล้วมือจับเบ่เป็นสีอุ่นบ้าที่ว่าเลือดนั่นล่ะพอดีพ่อน้องพิมพ์บุกสะดุ้งขึ้นมาโอ้ย เพราะว่านอนมันนอนไหลเลยล่ะห้องห้องว่าหัวเจ้าของแตก
อืม
เออ
แต่แต่ แต่เลขมันก็
จ้า
มีอยู่สี่หางบอก
จ้า
มักแต่ได้เป็นพิเศษแม่น้องพิมพ์คิดว่าคิดว่าได้นี่
เดี๋ยวจ้าแป๊บนึง อืม จ้า
ครับตัวเลขที่คิดมากเนาะแม่น้องวิมคิดมากนั่น
นี่คิดมักตัวอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
ไอ้คันให้แม่น้องพิมพ์มากะสิ อายุนี่ล่ะจ้า
อืม
สามแปด
อ๋อสาม
นี่ล่ะจ้าสามแปดก็มักอายุพ่อน้องพิมพ์นี่ล่ะจ้า
อืม มักสามแปดอายุสามแปดกับสามห้า
จ้าสามแปดย่างสามเก้าวันที่สิบแปดนี่ก็ครบสามเก้าจ้า
ก็คืออายุแม่น้องพิมพ์สามสิบแปดเนาะย่างสาม
จ้า เก้าจ้า
ย่างสามเก้า แล้วก็วันเกิดคือ
สิบแปดกับสิบห้า
วันที่สิบแปด ครับ ส่วน สิบห้านี่มากกะ สามแปดอายุของคุณแม่
แต่ว่าอัน ให้อันนี้ลูกก็อยากให้ตีเอาอยู่หรอกลูกตีว่าเป็นที่ว่าเหยียบแมวตายอะล่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ให้ <laughs> ซี่เพิ่นก็ลองพิจารณาเบิ่งจ้ะ
ครับ
หนูตีบ่เป็นแต่ว่าที่แน่กันหนูก็มักอายุ
ถ้ามี เอฟ ซี เคยฝันประมาณจังซี่อ่า
จ้า
ว่าเหยียบแมวตายแล้วงวดนั้นมันออกหยังถ้าเพิ่นจำได้ก็ลอง
ค่ะ
อ่า ตีเบิง
จ้า
อ่า ให้ทาง เอฟ ซี ตีเบิง
ก็ได้แต่อายุนี่แหละจ้ะแม่น้องพิมพ์
แล้วเรื่องไอ้ถนอกถนนสีเขามา บ้านนี่มันเป็นยังไงก่อนครับ ขาด หินขาดดินร้ายไปไหน
จ้าก็ก็ขาดหลายอยู่จ้าเพราะว่าช่วงนั้นมันมันก็มันเป็นบาง บางหมองมันก็เป็นสูงสูงบางหมองมันก็เป็นต่ำต่ำบางหมองน่ะเทรถนึงมันก็ยังบ่นั่นเลยจ้ะบ่เสมอมันก็ขาดอยู่หลายจ้ะแต่ว่าตอนนี้แม่น้องพิมพ์ก็บ่ทันได้เฮ็ดถนนหรอกจ้ะสิเฮ็ดบ้านอยู่ก่อนจ้ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าจังไหนมันก็เข้าหน้าฝนแล้วจ้ะ
อืม
นี่คือจังรอบบ่หันหน้าฝนอยู่บ่ได้เลยจ้ะได้เอาผ้ามาขึง ผ้าน่ะขึงยังบ่อยู่เลยจ้ะที่ฝนตกมัน
แกเฮ็ดพอได้อยู่ก่อนแมันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
หน้าฝนมานี่ทางเขานี่เป็นจังไดแน่
มันเป็นดินตมไหมจ้ะมันเป็นคือจังเข้าเล่นสเก็ตเลยจ้ะ
โอ้
<laughs> ล้อนี่คันรถไปเอาเขามาคือหมุนเลยลุยเลยจ้ะเขามาบ่ได้ มันเป็นดินดินตมดิน จังไดดินเหนียวเหนียวไหมจ้ะ
อืม ว่าให้แม่นย่ามฝนนี่
บัดคิดเลย
ว่าทีมงานที่เขามายากตัวสนี่
แม่นจ้ะถึงอันก็เลยเฮ็ดเฮ็ดถนนจ้ะแต่ว่าก็เฮ็ดยังบ่เสร็จนะจ้ะ
ครับ อืม
คือว่าก็ยัง <laughs> นี่อยู่จ้ะ
ครับเพราะว่าเบื้องแล้วก็สิได้มาตามต่อเนื่องอยู่ไหม ครับตัวเลขแนวทางของพ่อน้องพิมพ์
<laughs>
ครับคุณแม่ครับ น้องก็ค่อนข้างที่จะ เข่าดีอยู่ไหม ครับ
จ้า
น้องวันที่แล้วก็ถ้าจับได้ก็สามตัว
พ่อกับสามบางพี่ก็
ครับ
กับเขาอยู่จ้ะ
แต่ทั้งบนทั้งล่างครับของน้องพิมพ์ทั้งบนทั้งล่าง
จ้า เป็นเด็กจ้าแม่นจ้า
ทั้งศูนย์ห้าทั้งศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะก็มีผู้โชคดีนะน้องเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ เพิ่นก็มาล่ำ ก่อนที่เพิ่นสิมาเหมือนเพิ่นมาจุดธูปให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นมานั่งทุกวันพระเราจะเพิ่นรู้สึกขึ้นคันบ่จ้ะ เพิ่นจุดธูปนี่ได้แปดศูนย์เจ็ด บัดนี้น้องก็เลยเปิดดอกไม้สวรรค์ให้กำลังสิเอาให้เพิ่นก็เลยว่า มาล่ำกับพี่เด้อท่านผู้
อืม
ผู้แม่น้องพิมก็เลยว่าคันอยากให้อันป้ามาล่ำก็ต้องให้ป้าถูกหวย เพิ่นก็สิมาล่ำให้เด้อท่านพอดีเพิ่นก็เลยถูกกับน้องอีหลีศูนย์เจ็ด
อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยได้มาล่ำแก่ให้
อ๋อ
อืมเพิ่นก็มาร่ำแก่หลังจากที่เพิ่นถูกแล้ว
ถินก่อนพอดีแม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อ
นะเดี๋ยวลองให้แม่น้องพิมถือถือสมุดเดี๋ยวทวนให้ทั้ง เอฟ ซี ฟัง
ครับก็ สรุปตัวเลขนะครับ ของทาง แม่น้องพิมพ์นะครับ ตัวเลขฝันของแม่น้องพิมพ์นะครับ ตามตีตามความฝันแล้ว
แม่น้องพิมครับกลางออกนี่ครับอ่าโอเคครับผม
เออประมาณนี้แหละผม
ครับ
ชัดเจน
กสิมีตัวเลข ตัวที่แม่น้องพิมพ์มักที่สุดก็คือตัวสามแปดนาะครับ เป็นตัวเลขอายุของแม่น้องพิมพ์ครับผมสามแปดย่างสามเก้าครับเพิ่นก็เลยติดสามเก้ามาตัวหนึ่ง ครับ ส่วน อายุวันเกิดนะครับ เออวันเกิดของตัวเลขวันเกิดของแม่น้องพิมพ์กับน้องพิมพ์นั่น แม่น้องพิมพ์นั้นเกิดวันที่สิบห้าครับ ส่วนน้องพิมพ์นั้นเกิดวันที่สิบแปดครับ แล้วก็อีกตัวเลขชุดหนึ่งคืออายุของพ่อน้องพิมพ์ครับ ซึ่งอยู่ในความฝันน้ำกันกับตัวเลขสามห้าครับผม ครับก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับพ่อพี่น้องครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ นะตัวเลขที่ก็มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเบิ่งเอาครับชอบประจัดขัดกับพานนะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับผม อ่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
เข้าไป อ่ะโอเค